ผ่านไปเนี่ยผ่านไปแล้วนะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเสริมสร้างในการท่องเที่ยวนะครับก็พยายามตรงบริเวณหัวรถ นะหัวรถของคือป้อมตำรวจเนี่ยคือพื้นที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะมีกิจกรรมงานดีๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ที่ สนใจที่จะมาเที่ยวหาดแม่รำพึงเนี่ยนะครับก็
ของหน่วยงานทางภาครัฐนะครับและผู้บริหารในส่วนของการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้เรียกว่าเป็นการ
นะฮะอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่ถ้าเราไม่ทำอ่ะไม่มีใครมาทำให้เราหรอกฮะคือคนแม่ลำพึงเราต้องยืนขึ้นมาก่อนเราต้องสร้างก่อนถ้าใช่เดินต่อถ้าไม่ใช่ต้องปรับปรุงแล้วทำยังไงเพื่อที่จะได้ประโยชน์กับแม่ลำพึงนะฮะอันนี้ก็เลยทางทท.ก็เลยคุยกับทางชมรมแล้วก็ยินดีที่จะเข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนด้านการท่องเที่ยวนะครับแม้กระทั่ง ชื่อเราก็บอกว่าแม่ลำพึงเนี่ยจริงๆแข็งอยู่แล้ว
ชื่อมันขายตัวเองได้ชื่อมันขาย
คือโดยชื่อโดยแบรนด์ของแม่ลำพึงเนี่ยคนรู้จัก ท่านนายกก็แบบโอ้โหอยู่มากี่สิบปีใช่ไหมท่านนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันทำคอนเทนต์ ในการที่จะขาย ในมุมททท.เนี่ยเรามองว่า
หาดแม่รำพึงในการที่ช่วยกันโปรโมทกิจกรรมนี้ออกไปให้จังหวัดใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ ชลบุรีฉะเชิงเทรารอบๆบ้านเราเนี่ยค่ะให้มาเที่ยวในจังหวัดระยองให้มาเที่ยวที่หาดแม่รำพึงนะคะก็จะทำให้ผู้ประกอบการโรงแรมก็จะมีลูกค้ามาพักนะคะในขณะเดียวกันร้านอาหารก็ได้ ขายอาหารจำนวนมากแล้วก็มีดนตรีดูนะคะก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ ซึ่งท่านผอ.ต้องยกย่องท่านผอ.นะคะความปลอดภัยอันนี้เราความปลอดภัยสำคัญที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะก็ขึ้นอยู่ผู้ประกอบการและพวกเราชาวระยองนะคะไม่ว่าภาคส่วนไหน
ที่เราได้ทำงานร่วมกับภาครัฐนะคะแล้วก็กับทางชมรมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ SPRC เห็นนะคะเห็นถึงความสำคัญเลยนะคะเป้าหมายหลักสำคัญเลยก็คือการที่ อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม
ผมก็ตรงนี้ได้ที่นะครับนั่นคือด่านแรกที่เราได้เราคิดว่าคนที่สำคัญคนหนึ่งที่จะตอบโจทย์เราแล้วให้คำเราแนะนำเราได้นั่นคือผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศที่ตลาดวายน้อยท่านผอ.บอกว่า มันไม่ปังนะ ทำไมไม่ใช้หาดแม่ลำพึงนะ เพราะชื่อของเรามันต้องขายตัวเราเองที่ริมเลงั้นผมขอให้ทุกคนเนี่ยตบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับท่านสุดท้าย เราได้รับการสนับสนุนแล้วเป็นปัจจัยที่ สำคัญมากก็คืองบประมาณในการจัด บอกได้เลยนะครับชมรม ผมขออนุญาตก็ได้ปรึกษากับคุณพรทิพย์หรือคุณแหม่ม SPRC ว่าโครงการอันนี้เราจะดำเนินการแล้วเราคุยกับทางผู้นำท้องถิ่นอะไรเรียบร้อยแล้วทาง SPRC เห็นด้วยไหม ทาง SPRC
แล้วที่จะลืมไม่ได้ก็คือน้ำมันงา
น้ำมันงาก็ไม่ใช่นะที่บอกว่า
น้ำมันงา
ใช่ไหมครับ
ตัวชูให้หอม
อ๋อ คือถ้าเกิดว่าใคร ที่อยู่ใกล้ๆจะได้กลิ่นแบบว่าโอ้โหหอมมากเลยทีเดียว ไม่ต้องบอกผมนะรู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ถึงที่อื่นไม่ถึงที่อื่นนี่เป็นเรื่องดี นี่ไข่โอ้แล้วเราก็จะใส่ตัวเนื้อสัตว์เราอาหารทะเลมีอะไรบ้างครับผมพี่
ก็จะมีกุ้งนะคะ มีหมึกนะคะ มีหอยเชลล์แล้วก็มีเนื้อปลา แต่ทุกอย่างวัตถุดิบต้องสดนะคะ ขอย้ำเลยค่ะ
ครับ น้ำปลายานี่ก็ถือว่าเป็นบอกแล้วผมบอกว่าเป็นหนึ่งนะหนึ่งใน top 10ของระยองก็บอกว่าเป็นเซียนด้านอาหารจริงๆตั้งแต่งานผลไม้คราวก่อนเนาะพี่พลเนาะโชว์ทั้งปีน ขึ้นน้ำมันทุเรียนทำยำทุเรียนต่างๆอันนี้มาผ่านไปแล้วนี่เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าผู้ชายชอบทำกับข้าวเป็นพ่อบ้านอย่างนี้นะครับนอกจากจะบริหารบ้านเมืองเสร็จแล้วเก่งแล้วยังแบบอาหาร โอ้โห นะฮะ ไปที่ กุ้งหอยเชลล์ ครับผม ปลาหมึก ปลาหมึกสดทุกอย่างก็เป็นอาหารทะเลสดๆเท่านั้น น้ำเอาต่อไปน้ำซอสครับใจเย็นผมกำลังคุยกับพี่อยู่